นะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้เราสับสนกันไปเองนะครับคุณพ่อแม่ คือลูกเนี่ยได้เจอคนไข้ผู้ป่วยทุกๆวันนะผมเปรียบเทียบอย่างนั้นเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่เชื่อเฮียผมหรอกนะครับคือผมใหม่ไงคือมือใหม่อ่ะ คือเป็นเด็กใหม่เลยแหละเข้ามา เวลาตอนนั้นน่ะจังหวะนั้นก็คือขอเล่านะครับฟังไปด้วยกันนะครับ ผมชอบจริงๆคนปลูกแล้วห้าวเป้งเนี่ยไม่รู้อะไรไปถามกันเองแล้วก็ โทษร้านขายยานั่นนี่ไม่ดีเจ้าของไม่เคยดูอะไรเลย นี่ผมเจอทุกวันคุณแม่ ถั่วฝักยาวแคนตาลูปเมลอนแตงกวาเนี่ยมันพืชตระกูลล้มลุกหมดเลย นะครับใบดงใบด่างใบรัดเนี่ย ผมเห็นแก้กระนาวร้านขายยาไม่ต้องพูดอะไรเลย เห็นไหมครับทำไมไม่ต้องพูดครับก็คุณพ่อแม่บางคนบางท่านเท่านั้นนะครับอันนี้คือมาเล่าให้ฟังมาเล่าสู่กันฟัง ก็คือเอาอิมิดาคลอพิด เอาโตบวินเอานั่นเอานี่ คือเดินเข้ามาชี้เอานะครับเขาผมก็ถามว่า คุณพ่อคุณแม่ครับขอเป็นความรู้เพิ่มเติมในฐานะที่ผมไม่ได้อยู่ร้านขายยามั้งอะไรอย่างเงี้ย คือพูดหยอกๆกันนะครับสไตล์ผมคือคือ คุณแม่ ทุกท่านคือนายจ้างของผมนะครับ เพราะฉะนั้น บางครั้งก็อาจจะเฮฮาบางครั้งก็อาจจะไร้สาระแต่ มันเป็นความสุขในการฟังที่ผมจะพูดนะครับ ถ้าวิชาการมาผมก็วิชาการกลับครับคุณพ่อแม่มันต้องตอบปุ๊บปั๊บเลย ผมก็เจอหลายๆคนอยู่วิทยากรที่ หลายๆท่านคุณพ่อแม่ก็คงไปเคยไปนั่งประชุมแล้วก็จัดประชุมเนาะ นะครับ นั่งประชุมแล้วเขาผมถามคำเดียวเลยผมก็เคยไปนั่ง เขาพูดจนจบเรื่องอะ สรุปปุ๊บเราได้เลย บอหูเรื่องเลย เข้าใจไหมครับเข้าใจ กินข้าวฟรีครับผม <laughs> ผมจัดประชุมหลายๆที่กับเฮียเนี่ยก็เจเกษตรนะครับก็จะมีแบรนด์ต่างๆนะครับอาทิเช่นเป็นไบเออร์แพนเตอร์โซตัส พี เอ็ม ที ซี ช้างแดงช้างดำโอ้ยจีบถากับคุณพ่อแม่เพราะว่าเปิดมาห้าสิบปีแล้วนะครับคุณพ่อแม่เพราะฉะนั้น ยุคนี้มันยุค อินเทอร์เน็ตก็อยากให้คุณพ่อแม่เรียนรู้ไปด้วยกันเหมือนลูกที่เริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีใครเก่งครับ ตัวยาแต่ละตัว ไม่มียาใหม่นะครับคุณพ่อแม่ ยาฆ่าเชื้อรายากำจัดสารแมลงเนี่ยถ้าไม่มีสามัญกำกับนั้นก็คือยาปลอม นะครับ ทำไมครับเพราะว่า สารกำจัดแมลงมันก็จะอยู่มีกำกับเลยเขาก็จะบอกเลยถ้าเป็นสาร อย่างเช่นกำจัดแมลงนะสมมติยกเลยโปโด ต้องมีคำว่าสามัญอิมิดาคลอพริก อิมิดาคลอพริสนะครับพ่อแม่เนาะ แต่ถ้าว่าขวดมาเนี่ยเชื้อรา กำจัดเชื้อราต้นกิ๊บกำจัดรากเน่าโคนเน่ากำจัด ไหน สารสามัญประกอบคุณพ่อแม่หมุนขวดหาดูเลย ของปลอมมโนภาพไปเลยครับ คุณจะเอาอะไรมาวัดได้ว่ามันเป็นยาฆ่ากำจัดเชื้อรานะครับ ทุกวันนี้ปลายปากกามันเซ็นผ่านหมดได้นะครับพ่อแม่เนาะ พอจะมองเห็นภาพตามลูกพูดเนาะลูกก็จะกระจายความไม่ให้ได้มากพอหรอกเพราะว่า เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันแต่ก็อาจจะมีนัก วิชาการเข้ามาฟังหน่อยผมก็อยากจะ <laughs> นะครับผมไม่ได้ว่าไม่จะลองเชิงอะไรนะครับแต่ก็เห็นเป็นวิทยากรมาสิบปีสิบปีทำแคนตาลูปลูกแตกเนี่ย ผมเลยอยาก เข้ามารู้สึกว่า คนที่พูดดูดีเนี่ยมันทำให้รู้สึกคุณพ่อแม่หลายคนหลงทางมาเยอะมากเลยเกษตรกรทุกคนที่หลงทางหมดเลย ไม่มีวันสำเร็จไม่มีวันที่จะลืมตาอ้าปากแต่เพราะต้นทุนของคุณพ่อแม่ทุกคนอยู่ที่ร้านขายยาหมด ทำไม่ได้ก็มาโทษร้านขายยายาไม่ดีไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดีนะครับคุณพ่อแม่เราใช้ไม่เป็นกันเองอ่ะ เขาผสมสองให้ผสมสามผสมสามผสมห้าหกเจ็ด เอายาเชื้อราบวกยาแมลงมั่วซั่วไปหมดฉีดไปก็ไม่รู้ดอกร่วง ผมก็เลยถามว่า ฟังลูกได้ไหมลูกขออธิบายนะเวลาเนี่ยเฮียจะกำชับเรื่องนี้มากเลยนะคุณพ่อแม่เรื่อง ในการอธิบายเรื่องตัวอย่างแต่ถ้าลูกค้า ท่านใดที่แบบเดินเข้ามาก็ ในการเป็นด้านบริการเนาะก็ต้อง อะไรครับเอามีนาก็ปึ๊ด เอาดำบึนเอาเก่งจัง อ๋อได้ครับ ถ้าเขาจะเอาแบบนั้นก็คือตามใจลูกค้าหน่อยนะครับแต่เรา ในฐานะที่หมอเฮียกำชับเลย เราขอแนะนำเพิ่มเติมให้กับลูกค้าที่เขาซื้อไป พี่ครับอันนี้มันก็คือแบบนี้นะครับไม่ใช่อย่างนี้นะครับ มันคือการใจใส่ลูกค้านะครับเฮียผมเน้นย้ำมากเลย ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไม่พอใจลูกค้าเรา เอาตามใจลูกค้าไปนี่ครับเราเป็นหมอหน้าร้านเราต้องรู้ตัวยานะครับเพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เปิดร้านขายยาก็มาฟังผมได้ครับ ผมไปนั่งอยู่กับพวกท่านครับวันที่เจาะวันที่สอบเอ กรมวิชาการเกษตรนะครับ ปุ๋ยยา ปุ๋ยกรมสารพัดเกษตรเขาทำงานเหนื่อยครับแม่เขาทำงานเหนื่อยก็คือ เห็นไหมครับปุ๋ยปลอมออกข่าวว่าผมเลยเป็นห่วงคุณพ่อแม่จังมันออกไปกี่แสนตันละ นะครับ ไปสู่ไหนคุณพ่อแม่รู้ไหมไปสู่มือคุณแม่คุณพ่อแม่เกษตรกรโดยตรงกับ ไปถึงมือร้านเล็กๆที่หวังกำไร นะครับ สำหรับบริษัทชินเกษตรแล้วที่อยู่มาได้ห้าสิบปีเนี่ยก็คือ มั่นคงนะครับจริงใจ ยึดมั่นในของที่มันมีคุณภาพเท่านั้น สินค้าที่เป็นแบรนด์เนี่ยคุณพ่อแม่คิดว่ามันแพงเหรอ มันไม่ได้แพงเลยครับมันเป็นอยู่ในรูปแบบ ห่างกันห้าบาทสิบบาทหรือซ้ำไปแต่คุณภาพเนี่ย ฟังให้ดีนะครับสามัญเดียวกันนะครับผม สามัญเดียวกันอย่าใครมาพูดผมผมจะหักหน้าให้ดูว่าไม่ใช่ไม่ใช่ขอไป สามัญเดียวกันนะพ่อแม่มันอยู่ที่แบรนด์แบรนด์ไหนเขาจะ ของใครจะเจ๋งกว่านะครับแบรนด์ไหนเขาจะมีเทคนิคของเขานะครับแต่ละแบรนด์เพราะว่าเขามีนักวิทยาศาสตร์ประจำแบรนด์ ไม่ใช่มโนสร้างภาพสร้างยากันเองนะครับแม่ สิบปีเป็นสิบสิบปีนะหนึ่งตัวยากว่าจะได้ แล้วที่มันมียาใหม่ออกมามันก็คือแค่ชื่อการค้าใหม่ เหมือนเรานะนะพ่อแม่ทะเบียนใบขับขี่หมดเนาะเพราะฉะนั้น เราต้องฟังให้มันได้ฟังแล้วเอานำไปคิดตามลูกเนี่ยที่ลูกเจอมาลูกพยายามจะสื่อสารเหลือเกินนะครับผม back background ผมดีครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ขอบคุณทุก เอฟ ซี ทุกประเทศเลยและอีกสองประเทศด้วยนะครับที่ติดตามผมมาเสียต้อมที่พิษณุโลกด้วยนะครับคุณแม่เฉลียง จังหวัดอุบล แหมเดี๋ยวคุณแม่คุณแม่ครับใจเย็นนะคุณแม่อย่าเพิ่งไปโชว์เหนือมากเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่อย่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวลูกค่อยบอกว่า คือคืออย่างเงี้ยครับ เวลาเราซื้อของไปเนี่ย เราใช้ในพืชเนี่ยเราไปดูแลลูกของเราเนี่ยรักษาดูแลพืชเนี่ยเอาไปใช้น่ะ ให้กลับมาถามหน่อยครับ ใช้แล้วมันเป็นแบบนี้นะใช้แล้วมันเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าเราจะนั่ง ฉีดสามวันอีกสิบห้าวันฉีด มันมีรอบฉีดครับคุณพ่อแม่มือใหม่สำคัญมากเลยตกมาตายทุกคน แต่ไปยืนดูคนที่ปลูกกันนะสี่สิบปี ไปยืนดูเสร็จทำอะไรครับ เขายังปลูกไม่ได้เลยเขาปลูกมาตั้งสี่สิบปีแล้วนะไอ้หนุ่มเอ้า เขาปลูกมาสี่สิบปีก็จริง แล้วคุณพ่อแม่คุณพ่อเนี่ยจะไปนั่งยืนดูเขาคนที่เขาปลูกมาสี่สิบปีเนี่ยไม่เคยสำเร็จแต่ต้องไปนั่งดูเขาอยู่อย่างนั้นเหรอ คนอื่นเขาปลูกสำเร็จมีมากมายคุณพ่อแม่มันอยู่ที่ตัวยา มันอยู่ที่ความดื้อของตัวเราเอง เดินมาเซียนแล้วเหนือเมฆแล้ว เอานนพ่อหนุ่มมีไหม นั่นนี่มีไหม ขออธิบายได้ไหมครับไม่เป็นไรฉันจบแม่ จักรจันทร์มา ผมเลยถามว่าอ๋อ ในฐานะที่พี่จบมาตรงนั้นแล้วนะครับที่ก็ถือว่าเป็น สำหรับผมนะเป็นลูกเกษตรกรเลย ผมอยากถามว่าขอคำเดียวเลยตอบไม่ได้ทันที แมกนีเซียมทำหน้าที่อะไร แป๊ก คือตอบผมไม่ได้สินะ ไม่บอกเพราะฉะนั้นเราอย่าวัดค่ากันแค่กระดาษใบเดียว นะครับ เฮียผมสอนดีมากก็คือว่า เอ้าทำไมเฮียไม่รับ พนักงานบริษัทมา ดีๆล่ะ ทำไมเฮียไม่เนี่ยเขาจบปริญญาตรีมา ผมได้ยินคำหนึ่งเฮียผมเลยผมผมเลยมีพลังเลยนะ จะจบอะไรสูงมาแค่ไหนก็ตามเฮียก็สอนเองอยู่ดี ถูกต้องนะครับเห็นไหม คุณจะเอาแค่ค่ากระดาษมาวัดคนไม่ได้เฮียผมสอนเองหมดทุกคนเลยนะครับ Objective Objection Objection นะครับ เนี่ยพ่อแม่เพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์ข้าราชการตำรวจทั้งหลายเงินบำนาญของท่านที่ มันอยู่ตรงนี้ นะครับผมเป็นห่วงลูกเป็นห่วง ลูกมาทำให้ขนาดนี้แล้วนะครับก็คืออยากให้ฟังให้มันจบเพราะว่าเฮ้ยทำไมเราถึงจะต้องเชื่อนายทำไมเราถึงจะต้องเชื่อร้านเทียนชัย สินค้าดี มีคุณภาพ นะครับผมเนี่ยผมจะยึดมั่นอยู่อย่างเดียว นะครับ บริษัทแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาปักหมุดไปกี่ประเทศทั่วโลกไบเออร์แพนเตอร์โซตัสเนี่ย ผมไม่ได้อะไรครับผมเห็นใน ห้องประชุมของเฮียห้องอะไรที่ทำงานเขาปักหมุดไงกี่ประเทศโซตัสเท่าไหร่ช้างแดงกี่สี่สิบปีผมถึงบอกว่าใครเปิดใครปลูกมาสี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยไม่ใช่เซียน ในเมื่อเขายังไม่รู้เลยอิมิดาคอผิดคืออะไรอิมิดาคอผิดยี่ห้อไหนดีสุดเขายังไม่รู้ตรงนี้เลย นะครับคุณพ่อแม่เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวในการทำเกษตร เราไม่จำเป็นต้องจบเกษตรนะคุณพ่อแม่ อันนี้ต้องอันนี้ผมแชร์ภาพนี้มาหน่อย นะคุณพ่อแม่ อ๋อภาพนี้ก็คือต้องขอบคุณภาพนี้ด้วย คิดถึงคุณสุภาพเลยที่สร้างแรงแรงบันดาลใจให้กับผมนะครับนี่การอยากทำคลิปขึ้นมา ผมชอบสไตล์ของ คุณสุภาพอะ ในการทำรายการสักอย่างนึงเนี่ยมันจะต้องมีเตรียมกันใช่ไหมครับแต่นี่ด้นสดทุกอย่าง ฝากไปดูด้วยนะครับก็คืออยากให้พ่อไปดูคือเฮียป้อมไกรเลิศพัฒนาพงศ์ไพบูลย์เนี่ยเขาก็ เป็นผู้บริหารที่เกษตรครับ ก็อยากให้พ่อแม่ได้เข้าไปสัมผัสด้วยกันกับผมนะครับแล้วคุณพ่อแม่จะเห็นเอง ผมไม่ได้ชงไม่ได้ว่า บริษัทผมดีนั่นนี่นะครับแต่ แต่ถ้าเข้ามาแบบผมแล้วคุณพ่อคุณแม่จะเห็นเองว่า ดีสุดๆแล้วล่ะที่จะทำให้ พ่อแม่พี่น้องเราเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากได้ในเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆการการปลูกพืช ผมเจอคนหนึ่งอ่ะ ผมอยู่ตรงนี้มันไม่นานเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นน้ำนะครับแต่อยากให้รู้ว่าที่มาที่ไปควรจะทำยังไงใบด่างเนี่ยมันเกิดจากสิ่งเหล่านี้ที่ลูกมาทั้งหมดนั่นแหละ เราดื้อกันเองเราไปถามหมอผีเราไปถามคนที่ปลูกมาสี่สิบปี คนที่ปลูกสี่สิบปีเขาก็อยู่กับท็อปคนที่ปลูกสี่สิบปีเขายังผ่อนรถผ่อนบ้าน นะครับพ่อแม่เพราะฉะนั้นต้นทุนเราจะไปไหนได้ ร้านขายยาสิครับท่าน บ่นทุกวันผมได้ยินทุกวันเลยโอ้ยอยากกระแพงปลูกกระแพง แพงอ่ะใช้เป็นยูเรียน่ะทำไมผมอยากรู้จริงใจจะขาดเลยไม่ได้ใช้กันเนี่ย ลูกไม่เข้าใจคุณพ่อแม่ เหนือแสงมากันละมีเลยบอมีครับเท่าไหร่เก้าร้อยกูบอกเกือบพันแล้ว โอ้ เฮ็ดยังไงอยู่ดีเนี่ยเอ้า ผมก็เลยถามว่า พี่ถ้ายูเรียไม่มีในโลกเนี่ยพี่จะปลูกของไหมพี่จะปลูก พืช ให้กับเกษตรกรให้กับผู้บริโภคไหม เข้ามายังไม่รู้เลยว่ายูเรียมันคืออะไร คือตามเข้ามาอย่างเดียวเลย พาไปลงคลองก็ลงคลองตามเขา เห็นช่วงจังหวะข้าวโพดนะผมเตือนแล้วนะว่าอย่าปลูกเยอะ คุณแม่คุณพ่อเบรกหน่อย วัยรุ่นหน้าใหม่มาเลยไฟแรงปลูกได้ครั้งแรกห้าวเป้งเลยครับ ยังไงครับ เพิ่มเติมอีกร้อยไร่ เช่าเขา สุดท้ายหนักหัวพี่บินมาเลยที่ คำถามว่าทำไมสุดท้ายพี่บินต้องมาช่วยอุดหนุนข้าวโพดเห็นไหมครับมันตันเพราะว่าเราอะตามกระแสเยอะ เห็นว่ามันปลูกง่ายหรือปลูกแต่เขาว่าปลูกยากผมก็เลยงงมันปลูกยากตรงไหนถั่วฝักยาว ถ้าลูกเนี่ยแรกๆก็เหมือนพ่อแม่แหละคือไม่รู้เราไม่รู้ไม่ย่อมไม่ผิดเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเรียนรู้ที่ไหนดี เริ่มเรียนรู้ที่โรงพยาบาลที่เริ่มเรียนรู้ที่บริษัทที่เขาเปิดมาห้าสิบกว่าปี ลองไปสัมผัสเขาครับเดินเข้าไปร้านเลย ทุกร้านขายยานะพ่อแม่เดินไปลองเชิญกับผมเลย แล้วร้านขายยาฟังผมด้วยนะครับในละแวกบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ คุณพ่อแม่เดินไปถามเลย พ่อหนุ่ม แม่ปลูกอันนี้นะปลูก ปลูกเนี่ยมะเขือไอ้ ถั่วฝักยาวนะครับ คือตอนเนี้ยแม่ปลูกได้ประมาณ อายุเท่านี้ มันเป็นโรคเนี้ย ควรจะแก้ยังไง ถามแบบนี้ครับ เนี่ยปลูกถั่วปลูกแตงอยู่เนี่ยมันเป็นโรคอันเนี้ยมันมีโรคประจำตัวของเขาแก้ง่ายมาก ถ้ารู้จักสายพันธุ์ดีพอนะครับหนึ่งหนึ่งเลยนะครับเลือกสายพันธุ์มาสายพันธุ์นี้เปิดตัวใหม่มาเยอะเหลือเกินนะครับสายพันธุ์ที่เป็นแบรนด์นั้นดีที่สุดของพ่อแม่มันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะมาตรฐานอะ ก็คือไวรัสเนี่ยก็คือ ตัดออกได้เยอะเลยคือ มันจะมีมันจะแฝงมากับเมล็ดพันธุ์นะครับหนึ่งเลยสองไม่รู้จักถอนทิ้งเห็นมันเป็นหนึ่งต้นก็ปล่อยบืนอยู่งั้นน่ะ หัตถกรรมธนกรรมก็ถอนออกทิ้งได้ครับอย่าไปเสียดาย หนึ่งต้นสามารถลามได้ทั้งสวนนะครับพ่อแม่เรียนรู้ไปผมครับ เห็นไหม ถามเลยร้านขายยาร้านเนี้ย คุณนายฉันปลูกแตงกวามันอยู่ต้นเนี้ยมันเป็นอย่างนี้มันจะแก้ไง อันดับแรกเขาจะหน้าเออ ถ้าเขาขายไม่นาน เขาจะเหวอมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง งงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโรคของของถั่วกับแตงเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบเดียวกันเชื้อราใช่ไหมครับก็เชื้อราไง นะครับพ่อแม่อย่าสับสนเชื้อราสนิมเนี่ยในถั่วฝักยาวเนี่ยที่มันจะเกิดแล้วหน้าหนาวเนี่ยระวังด้วย ใช่เลยครับป้องกัน ป้องกันอะไรครับแอนตาโคโพพิเนปที่ดีที่สุดสำหรับผมนะผมลองมาทุกยี่ห้อแหละของแบรนด์นะแต่ไม่ได้ลองของ no name no name ก็คือ เด็กอยากเกิดอ่ะ เด็กอยาก ขายยาเด็กอยากสร้างแบรนด์ใหม่ นะครับพ่อแม่ค่ามาตรฐานของแบรนด์นี่คือสิบ สิบปีเขามีนักวิทยาศาสตร์ นะครับพ่อแม่นักวิทยาศาสตร์เนี่ย นะครับที่จบๆมาเนี่ยไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นะ นักวิทยาศาสตร์โดยตรงคือเขาคิดค้นวิจัยนะครับ ตัวยาหนึ่งตัวเป็นสิบสิบปีเงินทุนเท่าไหร่นะครับพ่อแม่ไม่ใช่ว่าเราจบตรงนี้มีใบ cert มาเสร็จปุ๊บอยากเปิดร้านเกษตรก็เขาไม่อยากทำเกษตรอย่างนี้ไงมันเหนื่อย นะครับเห็นไหมลูกพูดขนาดนี้แล้วมันไม่ยากเลยถ้าเราเลือกเข้าร้านที่มันดีที่สุดพอ บริษัทเกษตรส่งสินค้าทั่วประเทศครับ พร้อมแนะนำจนเก็บเกี่ยวคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกลัวว่าลูกจะรำคาญหรืออะไรนะครับเพราะเรามี ฝ่ายพนักงาน support ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลำไยนะครับทุกทุกพืชเลย นะครับผมอยากให้ คุณพ่อแม่ได้เจอสิ่งดีๆบ้างอ่ะเพราะว่าผมเจอหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ย ผมลูกเจ็บปวดนะบางทีนะดื้อ เฮ้ยมึงจะรู้อะไรเขาเนี่ยเขาปลูกมาสี่สิบปีสามสิบปีมึงอยู่ร้านขายยาเฉยๆมึงจะรู้อะไร เจ็บปวดรวดร้าว ฟังให้ขึ้นใจนะครับ ร้านขายยาร้านไหนจะเป็นอย่างนี้ก็ตามนะครับแต่ที่นี่ไม่ใช่แบบนั้นครับที่นี่ถ้าไม่ลงจริงถ้าไม่ได้บัตรจริง ถ้าไม่ได้ไปจับต้องจริงถ้าไม่ได้ไปอยู่กับคุณพ่อแม่จริงลูกจะไม่กล้ามาพูด มันคือการ เป็นหมอ ไปโรงพยาบาลไปสั่งหมอฉีดยาอย่างนี้ตายหมดครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นลูกจะใส่ใจเรื่องนี้มากเลยนะครับคือการรายละเอียดเวลาลูกเนี่ยตอบ ค